รถครอบครัวอเนกประสงค์พร้อมใช้ 11 ที่นั่งกับ HYUNDAI H-1 คันนี้ได้เครื่องยนต์ 2.5 และได้เป็นปี 2022 มากับออปชั่นครบครัน เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าคันนี้ได้อะไรกันบ้าง คันนี้นะคะ บอกเลยกระจังหน้าแนวนอนมาพร้อมกับกล้อง 360 องศารอบคัน ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกมีมาให้พร้อม ล้อแม็กสวยๆ two-tone นะคะ กับขอบ 18 ใช้งานอีกยาวๆสำหรับกระจกข้างก็มีกล้อง 360 องศามาให้เรียบร้อยพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกข้าง มาดูออปชั่นด้านหน้ากันว่าได้อะไรบ้าง ได้เป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen เกียร์ออโต้ขับสะดวกสบายทั้งชายและหญิง มีแผงควบคุมการเปิดประตูสไลด์ซ้ายขวาจากด้านหน้า และก็มีชุดแต่งวัดรอบความเร็วมาให้อีกด้วยคันนี้บอกเลยว่าสวยกริบคันนี้จะได้เป็นประตูสไลด์ซ้ายขวา 3 บานนะคะที่รักจ๋าคันนี้บอกเลยว่าได้เป็น 11 ที่นั่ง ได้ไปกันทั้งครอบครัวสะดวกสบายนะคะคันนี้แอร์ตรงจุดนะคะกล้องมองหลังมีมาให้พร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังเพิ่มความปลอดภัยอีก 4 จุด หรือครอบครัวไหนนะคะ อยากจะวางสัมภาระเยอะๆก็สามารถถอดเบาะแถวที่ 3 เก็บได้ด้วย ใครสนใจคันนี้นะคะ บอกเลยกับค่างวด 17,000 บาท และรถทุกคันของเดอะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์เราเชิญบริษัทกลางมาตรวจเช็คให้ถึง 274 จุดโครงสร้างเครื่องยนต์ภายในภายนอก ซื้อรถกับเดอะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ไม่มีผิดหวังแน่นอน วันนี้เดอะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์จัดมาให้ในราคา 969,000 บาทเท่านั้น เครดิตดีจัดไปเลยฟรีดาวน์ค่ะ รถครอบครัวอเนกประสงค์พร้อมใช้กับฮุนได 11 ที่นั่งสนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือคอมเมนต์ด้านล่างหรือเข้ามาที่เดอะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ถามหาเซลล์นี้ได้เลยค่ะ